อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับทุกคน วันวันนี้ผมจะมานำเสนอเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ผม เคยทำมา แล้วมัน รู้สึกว่ามันอร่อย ก็เลยอยากจะฝากทุกคนลองทำดูนะครับ มันก็คือเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องนะครับ เดี๋ยวทุกคนลองลองทำดูนะครับ มันอร่อยจริงๆ ก่อนอื่นก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ให้รับชม ขอบคุณครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ เต้าหู้ สามารถใช้เต้าหู้ถั่วเหลือง หรือว่าเต้าหู้ไข่ก็ได้ครับ หั่นเป็นท่อนๆ เนื้อไก่สับหรือเนื้อไก่บดก็ได้ครับ เห็ดหูหนู ข้าวโพดอ่อน พริกชี้ฟ้าแดง แป้งข้าวโพด กระเทียมสับ พริกไทยดำป่น น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม จากนั้นเรามาดูขั้นตอนการทำเลยครับ ขั้นตอนนี้เราก็ ทำการทอดเต้าหู้ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกก็ตั้งกระทะให้ร้อน จากนั้นก็เท น้ำมันลงไปในปริมาณที่สามารถทอดเต้าหู้ได้ รอให้น้ำมันเริ่มร้อน จากนั้นก็ใส่เต้าหู้ลงไป ทอดให้เต้าหู้เริ่มกรอบเล็กน้อย จากนั้นก็กลับด้าน ทอดอีกด้านหนึ่ง ทอด ให้เต้าหู้เริ่มมีสีเหลืองกรอบ ดูน่ารับประทาน ถ้าสุกดีแล้วก็ตักออกพักทิ้งไว้ก่อน แล้วเราก็มาทำในส่วนขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้จะเป็นการทำน้ำราดหน้าเต้าหู้นะครับ จากนั้นก็ตั้งกระทะให้ร้อน เทน้ำมันลงไป เจียวกระเทียมให้หอม จากนั้นก็ใส่ไก่สับหรือไก่ บดลงไป ผัดให้ไก่เริ่มสุกเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่ข้าวโพดอ่อนที่หั่นเตรียมไว้ ใส่ลงไป ตามด้วยเห็ดหูหนู ต่อด้วยพริกชี้ฟ้าแดง ผัดให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย คนให้เข้ากัน จากนั้นปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ต่อด้วยซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลเล็กน้อย แล้วผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายนี้จะเป็นการนำแป้งข้าวโพดที่ละลายน้ำไว้แล้ว เทลงไปทีละน้อย อย่าเทไปทีเดียว เพราะจะทำให้เนื้อแป้งข้าวโพดเป็นก้อนได้ แนะนำให้ใส่ทีละน้อยและก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด จะได้น้ำที่เหนียวใสน่ารับประทาน จากนั้นก็ใส่ต้นหอมหั่นลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้ง เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด หรือพูดไม่ชัดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำเมนูไหน ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ